เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการเคลียร์ชัดเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อทีมของเราบุกไปเสมอกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมมา 1-1 โดยผู้ที่สวมบทเป็นฮีโร่ให้กับทีมของเราก็คือทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลที่มาพังประตูสุดสวยในช่วงก่อนหมดเวลาเพียงแค่10 นาที หลังทำประตูดังกล่าวเจ้าตัวก็ไปแสดงท่าดีใจด้วยการจุปากใส่แฟนบอลในสนามก่อนที่มันจะมีรายงานข่าวตามออกมาในภายหลังว่าพฤติกรรมดังกล่าวข้างต้นของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นอาจถูกตีความหมายได้ว่าเป็นการยั่วยุแฟนบอลของฝั่งตรงข้ามหรือไม่อย่างไรกันซึ่งนั่นก็จะเป็นการละเมิดกฎของทางพรีเมียร์ลีกและทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษ โดยเหตุนี้จึงทำให้ทาง FA เตรียมพิจารณาบทลงโทษของเขาตามมา อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าวเบอร์หนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันว่ารายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นนั้นหาได้มีข้อเท็จจริงไม่และทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนเองก็จะไม่ถูกบทลงโทษจากการแสดงท่าดีใจดังกล่าวของเขาแต่อย่างใดด้วยกันทั้งนั้น มันมีรายงานข่าวที่ออกมาอ้างว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอาจจะถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ลงโทษทางวินัยจากการไปยั่วยุแฟนบอลของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เขายิงประตูได้ในการแข่งขันนัดดังกล่าวเพียสโพสต์ข้อความลงใน X ส่วนตัวของเขา ทว่านั่นเป็นรายงานข่าวที่มีความคลาดเคลื่อนจากประเด็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นไปมากเลยนะเพราะจากที่ผมได้รับทราบข้อเท็จจริงมาทาง FA ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆในลักษณะนั้นกับตัวเขาแล้วมันก็ไม่มีแม้กระทั่งการหยิบยกเรื่องดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาในคณะกรรมการด้านวินัยของทาง FA ด้วยซ้ำไป ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องควันหลงระหว่างเกมกับทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของทางอลันเชียเรอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางพรีเมียร์ลีกกันบ้าง เมื่อเขาก็ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนัดดังกล่าวข้างต้นและก็ได้ออกมากล่าวชื่นชมต่อทางเยอร์เกนคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่แก้เกมได้อย่างฉกาจฉกรรจ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกเปลี่ยนตัวสำรองที่ลงมาพลิกฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลไปได้อย่างสิ้นเชิงจนท้ายที่สุดสามารถตามตีเสมอทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้สำเร็จ เยอร์เกน คล็อปแสดงให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งถึงการใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนตัวสำรองนะ เชียเลอร์กล่าว แล้วมันก็พิสูจน์มาแล้วด้วยว่ามันเป็นอะไรที่ work มากสำหรับเขา เขาทำมันให้เห็นมาแล้วในเกมกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อต้นฤดูกาลนี้ ด้วยการส่งดาร์วิน นูนเยสลงมาและทำประตูตามตีเสมอได้ ขณะที่การเปลี่ยนตัวฮาวิเอลเลียตลงเล่นก็ได้สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงเลยนะ ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกครั้งที่การเปลี่ยนตัวสำรองของเขาทำได้อย่างชาญฉลาดมากๆ มันเลยกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเกม แน่นอนว่านี่อาจจะไม่ใช่เกมที่ทางลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้ดีเด่นนะ แต่มันก็ทำให้พวกเขาได้1คะแนนกลับออกมา และผมก็คิดว่าพวกเขาเองก็น่าจะพึงพอใจกับผลการแข่งขันดังกล่าวได้ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองมีโอกาสถึง2ครั้งที่จะสามารถปิดเกมนี้ได้ แต่พวกเขากลับไม่ได้คว้ามันเอาไว้ เมื่อมันเป็นเช่นนั้นโอกาสของทางลิเวอร์พูลก็เลยยังเปิดกว้างอยู่ แล้วแน่นอนที่สุดว่าท้ายที่สุดทีมของทางเยอร์เกน คล็อปก็ทำมันได้สำเร็จ ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับพวกเขา ถึงลิเวอร์พูลจะเล่นได้ไม่ดี แต่สิ่งสำคัญก็คือการที่คุณไม่ได้แพ้กลับออกมา ในเกมที่แม้จะเล่นได้ไม่ดีก็ตาม ดังนั้นผมมองว่าเยอร์เกนจะพึงพอใจกับ1คะแนนที่พวกเขาได้รับ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรับกันบ้าง เมื่อทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับทางกอนคาโร อิกนาซิโอปากหลังตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนและลูคัสเบราโดเซนเตอร์ฮับดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางซานโตสในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ทว่าล่าสุดทางนิวโจนส์นักข่าวสายหงคนดังของโกเว็บไซต์ลูกหนังระดับโลกก็ได้ออกมายืนยันว่าทีมของเราจะรอการเซ็นสัญญากับนักเตะที่ใช่สำหรับสโมสรเหมือนในเคสของทางเวอร์กิลฟานไดในอดีตที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเอาใครก็ได้เข้ามาอุดช่องว่างภายในทีมหรอกนะแต่พวกเขาจะโฟกัสที่การมองหาการเซ็นสัญญาที่ใช่สำหรับสโมสรจริงๆเท่านั้นโจนส์กล่าว มันมีนักเตะอยู่หลายคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับพวกเขาแต่ผมเชื่อว่ามันจะขึ้นอยู่กับโอกาสที่เข้ามาด้วยขอยกตัวอย่างหากลีวายโควิลหรือปีเอโรอินกาปีมีชื่ออยู่ในตลาดซื้อขายมันก็เป็นไปได้ แต่ในเวลานี้ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรอกนะ อย่างไรก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมเมื่อไปถึงเดือนมกราคมด้วย มันก็เหมือนตอนที่เราซื้อตัวทางหลุยส์ ดิอาซเข้ามา แต่บางทีมันอาจจะมีความแตกต่างกันในการเลือกซื้อผู้เล่นในแนวรุกกับในแนวรับทว่ามันก็ยังคงพอมีความเป็นไปได้อยู่ ผมเองก็คงไม่รู้สึกประหลาดใจหากลิเวอร์พูลมีการดำเนินการใดๆในช่วงเดือนมกราคมนี้ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ามันจะต้องเป็นกรณีที่พวกเขาสามารถหาคนที่ใช่เจอ ลิเวอร์พูลยังไม่มีความจำเป็นจะต้องรีบแก้ไขปัญหาในแนวรับของพวกเขาในตลาดรอบถัดไปทันที ดังนั้นพวกเขาจึงจะพยายามหาทางออกในระยะยาวให้กับทีมมากกว่า มาพูดถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แน่นอนว่าการซื้อนักเตะใหม่จำเป็นจะต้องได้รับการอนุมัติจากฝ่ายบริหารของสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของงบประมาณสำหรับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมของเรา ย้อนกลับไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทีมของเราก็ได้ใช้เงินไปไม่น้อยกับการเปลี่ยนโฉมแผงกองกลางของทีมแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือ และมีการปล่อยตัวนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไปหลายต่อหลายคน แม้ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วในจำนวนนั้นจะเป็นการย้ายทีมออกไปแบบไร้ค่าตัวหลังจากพวกเขาหมดสัญญากับสโมสรพอดี โดยคนที่ทำเงินให้กับทีมจริงๆนั้นก็จะมีในรายของทางฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ได้ย้ายไปอยู่ตะวันออกกลาง อย่างไรก็ตามการเคลียร์นักเตะเก่าออกไปเป็นจำนวนมากก็มีส่วนช่วยเหลือทีมในทางอ้อม โดยเฉพาะในเรื่องของโครงสร้างค่าเหนื่อยที่ทำให้เราสามารถจะเสริมผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาทดแทนพวกเขาเหล่านั้นได้อีก ซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลแฟนแคสก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราได้ไฟเขียวกับทางเยอร์เกนคล็อปและรวมถึงทีมงานซื้อขายนักเตะของสโมสรในการดำเนินการจัดซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติมตอนช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยพวกเขาก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในแง่ของงบประมาณ นั่นจะไปสอดคล้องกับรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นของทางนิวโจนส์ที่ได้ระบุว่าหากลิเวอร์พูลสามารถหานักเตะที่ใช่ในสนนราคาที่เหมาะสมได้ ทีมของเราก็ไม่ได้เกรงกลัวการใช้จ่ายเงินด้วยเช่นเดียวกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมธจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทวิเคราะห์ของทางจอห์นอัลดริชอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราที่ได้ออกมาแหกกลโกงของทางเป๊ปกวาดิโอลานายใหญ่มือทองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พยายามจะใช้เล่ห์เหลี่ยมในทุกทางเพื่อเอารัดเอาเปรียบทีมของเราแต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะลิเวอร์พูลได้อยู่ดี เมื่อเราได้เห็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้บาดเจ็บไปหลายคนและถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาติของพวกเขาแต่นักเตะเหล่านั้นกลับสามารถกลับมาลงสนามได้หน้าตาเฉยในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับการฟาดแข้งกับทีมของเรา คุณลองดูเอเดซอนสิพวกเขาบอกว่าเขามีอาการบาดเจ็บแต่สามารถกลับมาลงสนามได้ดูสดราวกับดอกเดซี่เพราะเขาได้พักมาเต็มๆในช่วงพักเบรกทีมชาติอย่างไงล่ะอัลดริชกล่าว ผมสงสัยว่ามันคือกลยุทธ์ของเป๊ปกวาดิโอลาที่อาศัยช่องว่างของกฎและพวกเขาก็ต้องการทำให้มั่นใจว่านักเตะคนสำคัญจะต้องไม่เดินทางข้ามซีกโลกเพียงไม่กี่วันก่อนการเจอกับทางลิเวอร์พูล แต่ด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมคงจะไม่ไปโทษเขาหรอกเพราะหากผมเป็นผู้จัดการทีมบางทีผมก็อาจจะทำเหมือนกันกับเขา ผมจะดึงนักเตะของผมกลับมาจากเกมทีมชาติด้วยการอ้างโน่นอ้างนี่หากผมสามารถทำได้ นั่นแหละคือวิธีการที่เขาใช้มันคือการทำเพื่อสโมสรของเขาเพราะหากเอเดซอนต้องเดินทางไกลข้ามซีกโลกเหมือนอย่างทางอาริซอนบางทีเขาก็อาจจะมีการเล่นผิดพลาดจนทำให้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ